สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับว่าในเกมนี้มีการ์ดทั้งหมดกี่ระดับ อีกทั้งนะครับก็จะพาไปดูอีกด้วยว่าการ์ด EX ที่มีให้เล่นทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยมีความสามารถเป็นยังไงบ้าง และการ์ดแต่ละใบสามารถที่จะหาได้จากการเปิดซองไหน ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาติดตามรับชมกันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ข่าวดีครับสำหรับใครที่กระโดดมาเล่น Pokemon TCG Pocket ที่เซิร์ฟนิวซีแลนด์แล้วมีปัญหาเติมเงินไม่ได้ ผมขอแนะนำให้ไปใช้บริการที่ร้าน Elastic Shop เลยครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการเติมเกมนี้ในเซิร์ฟนิวซีแลนด์แล้วเป็นที่เรียบร้อย ติดต่อใช้บริการได้ทั้ง 2 ช่องทาง นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line Ad ของ Elastic Shop นะครับ เรามาเริ่มต้นกันกับการ์ดที่สามารถเปิดหากันได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือการ์ดในระดับข้าวหลามตัดนั่นเองที่จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ระดับครับ การ์ดในระดับ 1 ข้าวหลามตัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Pokemon ร่าง 1 ส่วนการ์ด 2 ข้าวหลามตัดนั้น ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น Pokemon ร่าง 2 ส่วนการ์ด 3 ข้าวหลามตัดที่เป็นขอบฟลอยเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น Pokemon ร่าง 3 Pokemon ร่าง 2 ที่ไม่ได้มีการวิวัฒนาการต่อไปเป็นร่าง 3 หรือไม่นะครับก็อาจจะเป็น Pokemon ร่างเดียวเป็นต้นส่วนการ์ดในระดับ 4 ข้าวหลามตัดนั้นจะเป็นการ์ด EX นะครับที่หาได้ยากกว่าการ์ดในระดับข้าวหลามตัดทั่วๆไป ซึ่งการ์ดประเภทนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น Pokemon ร่าง 3 ที่อัปเกรดความสามารถขึ้นมาหน่อยจากการ์ดในระดับ 3 ข้าวหลามตัดนะครับหรือไม่อาจจะเป็นการ์ด Pokemon ร่าง 2 ที่ไม่ได้มีการวิวัฒนาการไปเป็นร่าง 3 หรือไม่ก็อาจจะเป็นการ์ด Pokemon ร่างเดียวไปเลยที่ค่อนข้างทรงพลังเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับเรามาดูการ์ดที่หาได้ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าการ์ดในระดับข้าวหลามตัดนะครับนั่นก็คือการ์ดดาวนั่นเอง เริ่มต้นกันที่การ์ด1ดาวครับการ์ดพวกนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดที่มีความสามารถเหมือนกันกับการ์ด1ถึง3ข้าวหลามตัดเลย เพียงแต่ว่าจะทำการปรับ art เป็นแบบ full frame นะครับสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยจะยังคงเดิม ต่อมาครับก็คือการ์ดในระดับ 2 ดาว ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกจะเป็นการ์ดโฮโลแกรมแบบเห็น Pokemon เต็มตัวนะครับซึ่งก็จะเป็นการ์ด EX ความสามารถเหมือนกันกับการ์ดในระดับ 4 ข้าวหลามตัด การ์ดแบบที่ 2 จะมาในรูปแบบของ Supporter ซึ่งก็จะเป็นรูป Pokemon เทรนเนอร์แบบเห็นเต็มตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีความสามารถที่คล้ายกันกับการ์ด Supporter ในระดับ 2 ข้าวหลามตัดเลย สุดท้ายจะเป็นการ์ด 2 ดาวแบบขอบรุ้งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ์ด Pokemon EX ที่มีความสามารถคล้ายกันกับการ์ด 2 ดาวโฮโลแกรมหรือว่าการ์ด 4 ดาวข้าวหลามตัดครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ์ดอีก 2 ระดับครับที่หาได้ยากมากๆ นั่นก็คือการ์ดในระดับ 3 ดาวนะครับที่ในเกมนี้จะเรียกว่า Immersive Card แล้วก็การ์ดทองที่ไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นการ์ดในระดับ 4 ดาว แต่ว่าจะเปลี่ยนจากรูปดาวเนี่ยไปเป็นรูปมงกุฎแทน ซึ่งในเกมเนี่ยเราก็จะเรียกการ์ดระดับนี้ว่าการ์ด Crown นะครับทั้งนี้ถึงแม้ว่าใน Pokemon TCG Pocket เนี่ยจะมีการ์ดค่อนข้างหลายระดับ แต่เราจะเห็นได้ว่าการ์ด EX ไม่ว่าจะเป็นการ์ดในระดับ 4 ข้าวหลามตัด 2 ดาว 3 ดาว หรือว่าการ์ด Crown เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถที่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าไม่นับเรื่องความสวยงามเนี่ยเอาจริงๆ จะหยิบการ์ดใบไหนมาใช้งานเนี่ยก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับ ทุกคนครับเวลาที่เราจะเล่นเกมเซิร์ฟนอกปัจจัยที่สำคัญก็จะต้องมี VPN ที่ดีด้วย ผมขอแนะนำเป็น VPN4Games เป็น VPN ที่ออกแบบมาสำหรับเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ใช้งานครั้งแรกฟรีครับ ถ้าถูกใจอยากจะใช้ต่อก็แค่ 99 บาทเท่านั้น แถมยังสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะเอาไว้ให้ที่ description แล้วนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูความสามารถทั้งหมดของการ์ด Pokemon EX ที่มีให้เล่นในช่วงที่เกมเปิดให้บริการรวมไปถึงแหล่งที่มานะครับของการได้การ์ด Pokemon EX เหล่านั้น เริ่มต้นกันที่การ์ดใบแรกครับ นั่นก็คือ Pikachu EX โดยจะมีเพียงแค่ move เดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Circle Circuit ที่จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับเป็นจำนวน 30 damage ต่อ Pokemon ธาตุไฟฟ้าที่อยู่บน bench เกมนี้เนี่ยสามารถที่จะวาง Pokemon บน bench ได้สูงสุดเป็นจำนวน 3 ตัวนะครับนั่นเท่ากับว่าหากเราทำการวางการ์ด Pokemon ไฟฟ้าบน bench เป็นจำนวน 3 ตัวเนี่ยปิกาจูก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดเป็นจำนวน 90 หน่วยด้วยกัน ซึ่งการ์ดปิกาจู EX นี้ก็จะสามารถเปิดหาได้จากแพ็คปิกาจูนะครับ การ์ดใบที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Lizardon EX การ์ดใบนี้เนี่ยจะมี 2 move ด้วยกันครับ move แรกก็คือ Slash ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 60 หน่วย ส่วน move ที่ 2 นั่นก็คือ Crimson Storm ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 200 หน่วย แต่ว่าก็จะทำการถอด Energy ธาตุไฟออกเป็นจำนวน 2 เม็ดด้วยกัน การ์ด Lizardon EX เนี่ยสามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Lizardon นะครับ การ์ดใบที่ 3 ครับ Mewtwo EX ก็จะมีอยู่ 2 move ด้วยกันนะครับ move แรกก็คือ Psychic Spear ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 50 หน่วย ส่วน move ที่ 2 ก็คือ Side Dive ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 150 หน่วย แต่ว่าก็จะทำการถอด Energy ธาตุพลังจิตออกไปเป็นจำนวน 2 หน่วยด้วยเช่นเดียวกัน การ์ด Mewtwo EX ใบนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Mewtwo นะครับ การ์ดใบที่ 4 ครับกับ Thunder EX การ์ดใบนี้มี 2 move นะครับ move แรกก็คือ Peck ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 20 หน่วย ส่วน move ที่ 2 นะครับก็คือ Thundering Hurricane โดยความสามารถนะครับก็คือจะทำการโยนเหรียญเป็นจำนวน 4 ครั้ง ในทุกครั้งที่ออกหัวนะครับก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวน 50 หน่วย นั่นเท่ากับว่าถ้าโชคร้ายหน่อยออกก้อยทั้ง 4 ครั้งเนี่ยก็จะไม่สร้างความเสียหายเลย แต่ถ้าโชคดีมากๆนะครับออกหัวทั้ง 4 ครั้ง ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้สูงถึง 200 หน่วยกันเลยทีเดียว โดยการ์ด Thunder EX นี้สามารถเปิดหาได้จากแพ็คปิกาจูนะครับ ต่อกันกับการ์ดใบที่ 5 ครับ นั่นก็คือ Fire EX การ์ดใบนี้นะครับจะมี 2 move ด้วยกัน โดย move แรกก็คือ Inferno Dance ที่จะเป็นการโยนเหรียญนะครับเป็นจำนวน 3 ครั้ง โดยในทุกครั้งนะครับที่ออกหัวก็จะได้รับ Energy ธาตุไฟมาเป็นจำนวน 1 เม็ด ซึ่ง Energy เหล่านี้เราสามารถที่จะเอาไปใส่ให้กับการ์ด Pokemon ใบไหนก็ได้นะครับที่อยู่บน bench ส่วนอีก1 move นะครับนั่นก็คือ Heat Blast ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 70 หน่วยด้วยกัน การ์ด Fire EX นี้สามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Lizardon นะครับ การ์ดใบที่ 6 ครับ นั่นก็คือ Freezer EX การ์ดใบนี้ก็มี 2 move เหมือนกันนะครับ โดย move แรกเนี่ยก็คือ Ice Wing ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 40 หน่วย ส่วน move ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ Blizzard ที่จะทำการสร้างความเสียหายให้กับ Pokemon ที่อยู่บน Active Zone เนี่ยเป็นจำนวน 80 หน่วย แล้วก็ยังจะสามารถสร้างความเสียหายอีกเป็นจำนวน 10 หน่วยนะครับให้กับการ์ด Pokemon ทั้งหมดของศัตรูที่อยู่บน bench โดยการ์ด Freezer EX นี้สามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Mewtwo ครับ การ์ดใบที่ 7 Pulilin EX การ์ดใบนี้นะครับมี 1 move นั่นก็คือ Sleepy Song ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 80 หน่วย ไปพร้อมๆกับการทำให้การ์ด Pokemon ของศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากพูลิลินนั้นติดสถานะนอนหลับ ซึ่งการ์ดพูลิลิน EX นี้สามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็คปิกาจูนะครับ การ์ดใบที่ 8 ครับ นั่นก็คือ Kairiki EX การ์ดใบนี้ก็จะมีเพียงแค่ 1 move เท่านั้น นั่นก็คือ Mega Punch ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 120 หน่วย ทั้งนี้นะครับ หากใครที่อยากได้การ์ด Kairiki เนี่ยก็สามารถที่จะไปเปิดหาได้จากแพ็คลิซาดอนนะครับ การ์ดใบที่ 9 ครับ กับเกงก้า EX การ์ดใบนี้เนี่ยจะมี 1 ability กับ 1 move นะครับ โดยในส่วนของ ability นั้นตราบใดที่เกงก้าเนี่ยยังคงอยู่บน active zone นะครับศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานการ์ด support ที่อยู่บนมือได้ ส่วน move นะครับก็คือ spooky shot จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 100 หน่วยด้วยกัน โดยการ์ดเกงก้า EX ใบนี้นะครับสามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Mewtwo ครับ การ์ดใบที่ 10 Kamek EX การ์ดใบนี้นะครับมี 2 move โดย move แรกเนี่ยก็คือ Surf ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 40 หน่วย ส่วน move ที่ 2 นะครับก็คือ Hydro Bazooka ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 100 หน่วย แต่ถ้ามี Energy ธาตุน้ำมากกว่า 3 เม็ดนะครับตั้งแต่เม็ดที่ 4 เป็นต้นไป จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ move นี้เนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน 60 หน่วยด้วยกันต่อ Energy ธาตุน้ำ 1 เม็ดซึ่ง Kamek EX นี้นะครับสามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Pikachu ครับ ต่อกันกับการ์ดใบที่ 11 นะครับ นั่นก็คือ Starmie EX ที่จะมีเพียงแค่ 1 move เท่านั้น นั่นก็คือ Hydro Splash นะครับ ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 90 หน่วยด้วยกัน ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากจะได้การ์ด Starmie EX ใบนี้มาใช้งานเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเปิดหาได้จากแพ็ค Lizardon เลยนะครับ การ์ดใบที่ 12 Fujibana EX ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับจะมี 2 move ด้วยกัน move แรกก็คือ Razor Leaf ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 60 หน่วย ส่วน move ที่ 2 ก็คือ Giant Bloom ที่จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 100 หน่วย ไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับเป็นจำนวน 30 หน่วยด้วยกัน ซึ่งการ์ด Fujibana EX ใบนี้นะครับสามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Mewtwo ครับ การ์ดใบที่ 13 ก็คือ Windy EX การ์ดใบนี้จะมี 1 move เท่านั้นครับ นั่นก็คือ Inferno All Rush ที่จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวน 120 หน่วย ไปพร้อมๆกับการลดพลังชีวิตของตัวเองลงเป็นจำนวน 20 หน่วยด้วยกัน ซึ่ง Windy EX นี้สามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Pikachu ครับ การ์ดใบที่ 14 นั่นก็คือ Nashi EX ครับ การ์ดใบนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่1 move เท่านั้นครับ นั่นก็คือ Tropical Swing ที่จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวน 40 หน่วยด้วยกัน แล้วก็จะทำการโยนเหรียญนะครับเป็นจำนวน 1 ครั้ง ถ้าออกหัวเนี่ย move นี้จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก 40 หน่วยนะครับ รวมแล้วเป็นจำนวน 80 หน่วยด้วยกัน ซึ่งหากใครนะครับที่อยากได้ Nashi EX มาใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Lizardon เลย แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายครับ นั่นก็คือกาลากาลา EX การ์ดใบนี้ก็จะมีแค่ 1 move เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Boomerang ที่เมื่อเราทำการกดใช้งาน move นี้แล้วก็จะทำการโยนเหรียญเป็นจำนวน 2 ครั้ง โดยในทุกครั้งที่ออกหัวนะครับก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 80 หน่วย ออกหัว 2 ครั้งสร้างความเสียหาย 160 หน่วย แต่ถ้าออกก้อยทั้ง 2 ครั้งก็จะไม่สร้างความเสียหายเลย กาลากาลา EX เนี่ยสามารถที่จะเปิดหาได้จากแพ็ค Mewtwo นะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับ Pokemon TCG Pocket ในโซนบ้านเรา แต่ในระหว่างรอนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไป soft launch รอกันก่อนได้นะครับที่เซิร์ฟนิวซีแลนด์หรือว่าจะศึกษาดูข้อมูลจากช่องของผมไปพลางๆก่อนก็ได้ แต่สุดท้ายก็อย่าลืมที่จะเข้าร่วม community ผู้เล่นไทยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description แล้วเรียบร้อย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ